การตั้งค่าวิธีการชำระเงิน และข้อมูลใบกำกับภาษีใน Line Official Account Manager สามารถทำผ่านเว็บได้ทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งช่องทางการชำระเงิน ระบบมีให้เลือกอยู่ 2 ช่องทางครับ คือ Rabbit Line Pay และบัตรเครดิตครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้บัตรเครดิตครับ ไปเริ่มกันเลยครับสำหรับมือถือเปิดแอปเข้าเว็บครับ ของผมใช้ Google Chrome ครับ เมื่อเข้าหน้าเว็บหน้า Google แล้วนะครับ พิมพ์ในช่องค้นหาครับ เป็นคำว่า Line Business ID ครับ กรอกเสร็จแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ หรือว่าปุ่มค้นหาครับ รอผลลัพธ์สักครู่ครับ ในหน้าผลลัพธ์ครับ หาผลลัพธ์ที่มีชื่อว่า Line Business ID นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูที่ลิงก์ครับ ลิงก์มาจาก manager.line.biz นะครับ แต่อย่าเพิ่งกดลิงก์นี้นะครับ ให้กดแบบกดค้างไว้ เพื่อมีตัวเลือกในการเปิดแท็บเปิด Windows ใหม่ของตัวเล่นเว็บนะครับ ผมเลือกเปิดแท็บใหม่ครับ แล้วเราก็ย้ายไปที่แท็บที่ 2 หน้าที่ 2 ครับ ในหน้าที่ 2 จะเป็นการเข้าสู่ระบบครับ มีปุ่มสีเขียวครับ คือเข้าด้วย Line ครับ ปุ่มสีดำคือเข้าด้วยบัญชีธุรกิจ การกดลิงก์แบบเปิดแท็บใหม่ Windows ใหม่นะครับ ช่วยให้บางมือถือครับ ไม่เด้งไปเปิดแอป Line OA ขึ้นมาครับ เราต้องการใช้งานในแบบเป็นเว็บนะครับ ผมกดเลือกเข้าบัญชีด้วยบัญชี Line นะครับ รอสักครู่ครับ การเข้าบัญชี Line สามารถเข้าด้วยอีเมลและรหัสผ่านนะครับ หรือด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์สีฟ้าเล็กๆนะครับ สามารถเข้าด้วยแอป Line ได้ครับ เดี๋ยวผมเลือกด้วยวิธี Login with Line App นะครับ เป็นลิงก์สีฟ้าด้านล่างครับ ระบบก็จะไปเรียกแอป Line ขึ้นมาทำงานสักครู่ครับ แอป Line ก็จะโยนต่อมาที่หน้าเว็บครับ ตอนนี้หน้าเว็บเป็นแท็บที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า Line Manager ถ้าใครมีหลายบัญชีนะครับ Line Manager จะแสดงตัวเลือกบัญชีให้เลือกครับ ผมใช้บัญชีแรกนะครับ Smart Up Skill Up อันนี้ครับ กดเลือกครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้เข้าหน้าหลักแล้วครับ ให้เลื่อนไปด้านขวาบนครับ ไปหารูปเฟืองครับ ตั้งค่าครับ กดเลือกตั้งค่าครับ แล้วย้ายกลับมาที่ด้านซ้ายครับ จะเป็นเมนูเลื่อนลงไปเมนูส่วนล่างนะครับ จะเป็นเมนูส่วนของการใช้งานและเรียกเก็บเงินครับ เมนูเกือบล่างสุดครับ วิธีชำระเงินครับ กดเลือกวิธีชำระเงินครับ ตัวอย่างนี้คือยังไม่ได้เลือกวิธีชำระเงินไว้นะครับ ให้กดปุ่มสีเขียวครับ เลือกวิธีชำระเงินครับ รอสักครู่ครับ ตัวเลือกมี 2 ตัวเลือกครับ คือ Rabbit Line Pay และ Credit Card ครับผมเลือก Credit Card ครับ กดปุ่มสีเขียวตกลงด้านล่างครับ ระบบเข้ามาให้เรากรอกข้อมูลบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับ ส่วนแรกครับกรอกหมายเลขบัตรครับ ส่วนที่ 2 กดเดือนปีที่บัตรหมดอายุนะครับ ส่วนที่ 3 ครับค่า CVC คือตัวเลขหลังบัตรนะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับข้าพเจ้ายอมรับในเงื่อนไขที่ว่ามานี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มสีเขียวต่อไปครับ รอประมวลผลสักครู่ครับ ระบบบอกว่าโปรดยืนยันบัตรของคุณนะครับ ระบบจะหักเงินของเรา 1 บาทนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันครับ กดตกลงสีเขียวครับ รอสักครู่ครับ ระบบก็จะโยนไปที่ส่วนของการหักเงินบัตรเครดิตนะครับ กดปุ่มสีเขียวด้านขวาครับ Request OTP นะครับ ระบบเด้งขึ้นมาแจ้งว่าขณะนี้ ระบบกำลังส่งรหัสนะครับ ไปให้เรานะครับ รอรหัสเด้งมาในมือถือครับ มาแล้วครับของผมเดี๋ยวผมไปเปิดดูรหัสนะครับในข้อความ SMS นะครับ ของผมรหัสคือ 124459 ครับทำการคัดลอกหรือว่าจำเลขนี้ไปกรอกครับ กลับไปที่หน้าเว็บครับ เอาเลขไปกรอกในช่องครับ กรอกเสร็จแล้ว เลื่อนลงไปปุ่มสีเทาด้านล่างซ้ายครับ กดปุ่มตกลง Submit ครับ รอสักครู่นะครับ ระบบส่งคำขอยืนยันบัตรแล้วนะครับ กดตกลงครับ อันนี้เป็นข้อมูลสรุปครับว่าบัตรนี้นะครับ สามารถทำการหักเงินได้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันด้านล่างปุ่มสีเขียวด้านล่างครับ รอสักครู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มีข้อความแจ้งเข้ามาแล้วครับ กดตกลงครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ระบบโยนไปที่แอป Line OA นะครับ เราจะกลับไปทำงานที่หน้าเว็บเหมือนเดิมครับ กลับไปที่ Google Chrome ครับ หรือสลับไปที่แอปเว็บ Google Chrome อันเดิมครับ เปิดดูแท็บครับ เดี๋ยวลองเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเข้าด้วย Line นะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ถ้าใครเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้นะครับ ปิดแท็บลงไปกลับไปที่หน้าผลลัพธ์การค้นหาใน Google อีกครั้งหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ กดค้างที่ลิงก์ข้อความแล้วก็เปิดแท็บใหม่ครับ ได้แท็บที่ 2 หน้าที่ 2 มาแล้วครับ ตอนนี้ระบบเว็บนะครับจำไว้ให้นะครับ เข้ามาแล้วครับ ก็เลือกบัญชีที่ต้องการครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบข้อมูลการชำระเงินกันครับ เหมือนเดิมครับ เลื่อนไปที่ด้านขวาบนนะครับ กดตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนกลับมาที่เมนูด้านซ้ายครับ เลื่อนลงไปส่วนล่างครับ เลือกวิธีชำระเงินครับ ตอนนี้มีข้อมูลแล้วครับว่าของผมเป็นบัตรเครดิตเลขนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มสีเขียวเปลี่ยนแปลงได้ครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ข้อมูลใบกำกับภาษีครับ กดเลือกเข้าไปครับ ของผมเคยทำข้อมูลไว้แล้วครับ เป็นแบบย่อสามารถแก้ไขได้ครับ โดยกดปุ่มสีเขียวแก้ไขครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบบฉบับเต็มให้ดูนะครับ เดิมเป็น ภาษีแบบย่อนะครับ ผมเลือกใบเต็มนะครับ ก็จะมีข้อมูลบริษัทนะครับ ข้อมูลที่อยู่นะครับเดี๋ยวผมกลับใช้ค่าเดิมครับ กดบันทึก เรียบร้อยครับ การตั้งค่าวิธีชำระเงิน และข้อมูลใบกำกับภาษีในเว็บ Line Official Account Manager ครับ